รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล
เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนค่ะ บอกแล้วว่าวันเวลาผ่านไปไวเหลือเกิน 2 เดือนสุดท้ายแล้วนะสำหรับปีนี้ 2566 ค่ะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะว่าเราได้พูดคุยเรียนรู้เรื่องราวมากมายกับท่านอาจารย์เปิ้ล จะ100เทปอยู่แล้วว่ะ <laughs> สุดยอดจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นรีบเลยดีกว่านะคะ วันนี้มาเจอกับท่านอาจารย์เปิ้ลกันค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อะไรแป๊บๆจะ100เทปแล้วเหรอพี่นิตา
จริง ไม่คิดเหมือนกัน อย่างวันนี้เนี่ยคือเป็นเทปที่ 97 แล้วค่ะอาจารย์
โอ้โหเยอะมาก
จบเดือนนี้จะครบ100พอดิบพอดีนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า โอ้โฮ วันเวลาผ่านไปไวมากๆ แล้วก็เรื่องราวมากมายที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเราคุยกันมาได้แบบเป็น100เทปอย่างเงี้ยอาจารย์ สุดจริง
โอ้โอ้ยยอดเยี่ยมเลยนะคะนั่นเท่ากับว่าเราได้มีสิ่งดีๆมาพูดคุยกับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
100เทปไม่ธรรมดาจริงๆ
จริงค่ะ ร่วมกันรักภาษาไทยนะคะ มาได้แบบ โอ้โฮ จนถึงวันนี้นี่แฮปปีมากๆนะคะ และแน่นอนว่าจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ ถ้ายังได้ออกอากาศต่อนะคะ <laughs> ค่ะ
ยินดีทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ
เพราะว่าตอนนี้สถานีก็มีการแบบว่าขอความคิดเห็นคุณผู้ฟังค่ะอาจารย์ ว่าแบบฟังแล้วชอบไม่ชอบยังไงแนะนำติชมรายการมาหน่อยจะได้มาร่วมกันปรับผังรายการนะคะ ก็หวังว่ารายการเราจะยังอยู่นะคะ <chuckles>
อุ้ยต้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ฟังละค่ะ
ช่วยกันด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าติดตามฟังเราอยู่เป็น FC ใดๆก็ตามนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการที่จะแนะนำติชมเข้ามาในรายการของเรานะคะ หรือว่าอยากให้ท่านอาจารย์เปิ้ลพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร มีคำถามใดๆ อยากจะมาสื่อสารกับเราก็ยินดีเช่นกันนะคะ
ยินดีมากๆเลยนะคะ
แล้ววันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทบทวนตัวเองดีกว่าชวนพูดคุยกันดีกว่าตอนนี้เราก็ใกล้จะหมดไปอีก1ปีแล้วนะคะพี่นิตาไวมากเนาะ
ค่ะ
เหลืออีก2เดือนจะหมดปีแล้วก็เลยจะมาชวนพูดคุยถึงความสัมพันธ์3แบบที่เราควรจะลบออกไปหรือว่าควรจะเก็บไว้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้อาจารย์เปิ้ลนำมาจากเพจองศาที่หายไปวันนั้นอ่านแล้วรู้สึกว่าชอบจังเลยก็เลยอยากจะชวนมาพูดคุยกันแล้วก็ให้ผู้ฟังเนี่ยได้ฉุกคิดแล้วอาจจะลองไปทบทวนว่าเราใกล้จะผ่านไปอีกปีแล้วเราควรจะเก็บอะไรไว้หรือเราควรจะตัดอะไรออกไปจากชีวิตเราเพื่อพัฒนาตัวเราให้ดีขึ้นนะคะ
ดีจัง
พี่นิตาทบทวนไปด้วยกันดีกว่าอาจารย์ต้นก็ทบทวนเหมือนกัน
ได้เลยค่ะอาจารย์
นะคะ ชื่อเรื่องของเขาเนี่ยเขาพูดหัวข้อนะคะชื่อว่าความสัมพันธ์3แบบนะคะ1ก็คือความสัมพันธ์ที่ควรตัดเดี๋ยวจะมีข้อย่อยๆเนาะ2ก็คือความสัมพันธ์ที่ควรจำกัดและ3คือความสัมพันธ์ที่ควรขยาย
ค่ะ ค่ะ
เขาแบ่งเป็นความสัมพันธ์3แบบแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราตัดก่อนเลยดีกว่าพี่นิตาเนาะ
ค่ะ
ตัดให้ขาดเลย เรามาดูกันว่าเราควรจะตัดความสัมพันธ์แบบไหนดีนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เขาบอกว่ามี6ความสัมพันธ์ที่เราควรตัดค่ะ เดี๋ยวลองพิจารณาดูนะว่าเราพบเจอหรือว่ามีความสัมพันธ์แบบเนี้ยในชีวิตเราหรือเปล่า เขาบอกว่าเราควรจะตัดออกไปเลยก็คือ1ก็คือคนที่อยู่ด้วยแล้วเราต้องระวังตัวตลอดเวลาค่ะ เราอาจจะมองเนาะในที่ทำงานหรือคงจะต้องเป็นในที่ทำงานหรือว่าที่เราไปพบเจอที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนะพี่นิตาบางอย่างอ่ะคนในครอบครัวเราก็ตัดยากแต่เราต้องใช้วิธีว่าทำความเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นคนในครอบครัวของเราเนาะนะคะเราลองมองข้อแรกเนี่ยเราดูที่ทำงานหรือว่าคนรอบๆตัวที่เราพบเจอดีกว่านะคะคนที่เราอยู่ด้วยเราต้องระวังตัวตลอดอ่ะเหมือนระแวงเขาอะว่าเขาจะแบบเฮ้ยจะทำร้ายเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราลองทบทวนดูว่าเรามีคนแบบนี้ในชีวิตไหมถ้ามีเราควรที่จะออกห่างๆเขานะตัดเขาออกไป
ค่ะ จริงๆ ถ้าทำร้ายนี่อาจจะไม่ได้เป็นแค่ทางกายไหมคะอาจารย์
ทางกายอะมันอาจจะน้อยพี่นิตาคือถ้าเป็นคนทั่วไปไม่ได้เกลียดหรือว่าไม่ได้แบบเครียดแค้นอะไรกันอะเขาคงจะไม่มาทำร้ายทางร่างกายอะค่ะแต่เขาจะทำร้ายแบบอื่น
ค่ะ
เช่นอันนี้ยกตัวอย่างนะคะเช่นแบบอาจจะไปพูดถึงเราไม่ดีให้คนเข้าใจเราผิดหรือเราตั้งใจทำสิ่งที่ดีแต่มาบอกว่าไม่เห็นจะดีเลยเช่นเราจัดรายการกันเป็น100เทปเราทำสิ่งดีๆแต่ว่าเขาอาจจะมี
อืม อืม
bias หรือว่ามองว่าก็ไม่เห็นจะน่าสนใจอะไรเลยก็ได้แบบเนี้ย
อืม ค่ะ
พอเราอยู่กับเขาเรารู้แล้วเราก็ต้องคอยระวังตัวหรือระวังคำพูดเดี๋ยวเราพูดอะไรไปเขาอาจจะไปตีความเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ละอยู่ให้ห่างไว้ก่อน
ค่ะ
เนาะอันนี้ควรตัดเลยเลี่ยงได้เลี่ยงไปอยากจะบอกว่าอาจารย์เปิ้ลเนี่ยตัดแล้วด้วยนะ
ค่ะ
แบบเราทำงานมาค่อนข้างนานแล้วเราก็จะเจอคนหลากหลายแบบค่ะแต่ถ้าเราเจอคนแบบเนี้ยอาจารย์เปิ้ลตัดเลยถือกรรไกรตัดเลยค่ะ
<chuckles>
รักกันขนาดไหนก็ตัดได้ค่ะเพราะว่ามันบางอย่างเราก็เริ่มรู้สึกว่าเขาก็ไม่จริงใจเนาะ
ค่ะ
อันนี้อยู่ด้วยแล้วต้องระวังตัวนะคะตัดออกไปเลย2ก็คือเป็น toxic ในชีวิตของเราค่ะคล้ายกันอยู่แล้วก็ทำให้เรารู้สึกลำบากใจอ่ะเป็นมลพิษอ่ะพี่นิตา
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรสร้างสรรค์ในชีวิตอันนี้ก็ควรตัดค่ะเราจะสังเกตได้นะเพราะว่าตามทฤษฎีเขาบอกเอาไว้ว่าเราจะดึงดูดคนที่เหมือนเราอ่ะมาอยู่ใกล้ๆกันพี่นิตาอย่างเราเนี้ยเรามีทัศนคติหรือว่ามุมมองอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายกันพี่นิตาชอบทำบุญอาจารย์เปิ้ลก็ชอบทำบุญ
อืม อืม ค่ะ
เราสนใจสาระความรู้อะไรที่จะคิดว่าจะเป็นประโยชน์อ่ะเราก็มาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามเนี้ยมันก็คือการดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหากันแต่ว่าถ้าเราไปเจอคนที่แบบ toxic ในชีวิตอ่ะเราจะรู้สึกแบบโอ๊ยอะไรอ่ะคนนี้คุยเราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเนาะเหมือนเจอหน้ากันแล้วแบบโอ๊ยทำไมคนนี้เราไม่ถูกชะตาอะไรเงี้ยมันจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคนคงเป็นน่ะลอง
ค่ะ น่าจะมี
ก็จะรู้สึกว่านะเราก็อยากจะพูดหรือจะคุยกับคนที่เรารู้สึกสบายใจ คนที่ไปในแนวทางเดียวกันกับเราอะไรเงี้ยเหมือนอย่างเพื่อนที่เราคบอะค่ะเราจะคบคนที่เหมือนกับเราเนี่ยอย่างอาจารย์เปิ้ลชอบเข้าวัดทำบุญหรือแบบเที่ยวคาเฟ่อะไรเงี้ยเราก็จะคบหากับคนเหล่านี้เนี่ยอย่างวันนี้อัดรายการเสร็จเดี๋ยวมีเพื่อนมารับไปเที่ยวคาเฟ่อย่างเงี้ยแล้วก็แวะไปทำบุญกันนิดหน่อยก็จะเป็นลักษณะนั้นถ้าเป็นแนวแบบว่าไปเที่ยวสถานบันเทิงเพื่อนแบบนี้อาจารย์เปิ้ลก็จะแค่พูดคุยธรรมดาแต่ไม่สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ไปกินข้าวไปเที่ยวด้วยกันได้เพราะว่าเขาเที่ยวกลางคืนแต่เราสายเช้าตื่นเช้ามาอัดรายการแล้วเดี๋ยวเราก็จะแบบไปคาเฟ่กรุบกริบบ่ายๆเราก็จะกลับมาทำงานแล้ว
ค่ะ
เป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคนที่
อืม
toxic ตัดออกไปก่อนค่ะกี่คนกี่คนก็ว่าไปเนาะ3ก็คือคนที่ชวนเราทำเรื่องที่ทำให้ชีวิตแย่ค่ะพี่นิตาชวนไปแบบอบายมุขทั้งหลายเนี่ยพวกเนี้ยเราควรต้องตัดออกไปละนะอบายมุขทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือว่าสถานที่ที่ไม่ดีพวกสถานที่อโคจรทั้งหลายเนี่ยมันก็พาชีวิตเราตกต่ำลงไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะตัดออกเนาะ
ค่ะ
4ก็คือพวกที่ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นค่ะพวกนี้ก็ toxic พอถึงเวลาจับกลุ่มเมาส์กันแล้วอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเราควรที่จะออกห่างๆไว้ก่อนไม่ควรจะเข้าไปสู่วงสนทนาเหล่านั้นถึงแม้เราจะไม่ได้ไปว่ากล่าวหรือว่าร่วมนินทาด้วยแต่ว่าพอเราอยู่ในวงนั้นเราจะถูกเหมาไปแล้วอะค่ะ
อืม ก็จริง
แล้วคนก็จะเข้าใจเราผิดว่าอ๋อนั่งอยู่วงนั้นก็คงต้องเมาสิเนาะพอเมาแล้วอ่ะนี่เธอก็เป็นพวกเดียวกันอะไรเงี้ยก็ถูกเหมาไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นใครตั้งวงและเริ่มแล้วเรารู้แล้ววงนี้จะนินทาคนนั้นคนนี้ก็ไปดีกว่าขอตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
มันก็จะเข้ากับทฤษฎีที่เขาบอกว่าเราไม่ควรจะอยู่ใกล้ๆเรื่องที่มันลบ ยิ่งเราดึงดูดพลังลบเข้ามาในชีวิตเท่าไหร่อ่ะชีวิตเราก็จะยิ่งมีแต่เรื่องที่ไม่ดีค่ะ
จริง
อันนี้เป็นเทคนิคในการใช้ชีวิตอาจารย์เปิ้ลเลยนะ
ค่ะ
เรื่องลบๆเรื่องที่ไม่ดีออกให้ห่างค่ะจะไม่ดึงเข้าสู่ตัวแต่ว่าบางอย่างมันก็เลือกไม่ได้บางทีเรามีหน้าที่ต้องดูแลคนมากมายในคณะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องรับเรื่องลบจากเขาอะแต่เราจะทำให้มันเป็นบวกเพราะว่าเขามาขอความช่วยเหลือจากเรา
อือฮึ ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็จะต้องคอยแก้ปัญหาให้เขาอาจารย์เปิ้ลก็จะรับเรื่องลบมาแต่จะแปลงเรื่องลบนั้นน่ะให้กลายเป็นเรื่องบวกคือช่วยเขาแก้ปัญหาให้เขาแบบหายร้อนใจหายทุกข์ร้อนหรือว่าหาทางคลี่คลายหรือช่วยเขาอะค่ะเท่าที่เราทำได้แบบเนี้ย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีเลี่ยงนะคะ5ก็คือคนที่เอาเราไปเป็นตัวตลกกับคนอื่นเนี่ยก็พูดถึงเราไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็ควรอยู่ให้ห่างเช่นกันนะตัดออกไปเลยแล้วก็คิดว่าเราเป็นทาสค่ะ เป็นคนคอยรับใช้อะอันนี้ไม่เกี่ยวกับทาสหมาทาสแมวที่บ้านนะ
<chuckles> อืม <chuckles>
อันนั้นก็คือเราเลี้ยงด้วยความรักใช่ปะแต่นี้เราพูดถึงความสัมพันธ์ที่เราเจอเนาะคนที่แบบไม่ให้เกียรติเราหรือว่าคนที่เอาเปรียบเราอะเป็นทาสก็คือเอาเปรียบเนาะเหมือนแบบให้เราทำนู่นทำนี่โดยไม่นึกถึงใจเราใจเขาใจเราอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะตัดเขาออกไปเลยนะ6ความสัมพันธ์นี้ต้องตัดออกเลยค่ะ1ก็คืออยู่ด้วยแล้วเราต้องระวังตัวเป็น
ค่ะ
toxic ในชีวิตเรา ของเราทำให้เราแบบชักชวนเราทำเรื่องแย่ๆชอบนินทาว่าร้ายเอาเราไปเป็นตัวตลกกับคนอื่นแล้วก็คิดว่าเราเป็นทาสเขาอยู่ตลอดนะคะตัดทิ้งไปได้เลยก็อยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนเนาะใกล้ๆสิ้นปีแบบนี้นะคะต่อไปค่ะอีก6ความสัมพันธ์ที่ควรจำกัดก็คือมีลิมิตในการคบหาในการพูดคุยนะคะ1ก็คือคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะมองถึงความสัมพันธ์แบบฉันคู่รักอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะหรือว่าเพื่อนเนาะอยู่กันไปคบกันไปชีวิตเราไม่เห็นดีขึ้นเลยอะ
อืม
ทำไมเพื่อนคนนี้ชวนไปทำเรื่องไม่ดีหรือว่าแฟนของเราชวนเราไปทำเรื่องที่ไม่ดีไม่มีอะไรพัฒนาไม่มีอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเราก็ต้องทบทวนละเราจะมาพิจารณาก่อนเขายังบอกว่ายังไม่ถึงขั้นตัดเนาะให้จำกัดก่อนทบทวนดูนะคะ2ก็คือไม่ทำให้เกิดการพัฒนาตัวเองค่ะอยู่ด้วยแล้วก็เฉยๆเรื่อยๆไม่ได้ชวนกันทำสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เกิดการพัฒนานะคะอันนี้เราก็ควรจะจำกัดความสัมพันธ์2คือมีหรือไม่มีก็มีค่าเท่ากันอันนี้มองความสัมพันธ์แบบคู่รักได้เนาะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มีเราอยู่กับไม่มีเหมือนกันเลยไม่เคยมองอนาคตร่วมกันอยู่ไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคู่รักแบบนี้เหมือนกันเนาะนะคะหรือว่าคนที่แบบหลอกกันอะอย่างวันก่อนดูข่าวที่ออกรายการโหนกระแสเนาะว่าแบบนักร้องแล้วก็ผู้หญิงอะค่ะ
อืม ค่ะ
เหมือนมีโลก4ใบอะแล้วก็หลอกให้เขารักอะไรอย่างเงี้ยจนถึงขั้นแบบมีลูกแล้วต้องให้เขาทำแท้งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือใจร้ายมากเลยอะแล้วชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งอะที่เขาแบบ ทุ่มเทเนาะก็รักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทำกับเขาแบบนี้อะไรเงี้ยจริงๆอันนี้ไม่ควรแค่จำกัดเนาะควรตัดออกไปเลยพี่นิตา
ค่ะ ค่ะ
มีหรือไม่มีก็ค่าเท่ากันเพราะว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเรา4ก็คือคบได้แต่ไว้วางใจต้องคิดก่อนเหมือนเอ๊ะอะเหมือนแบบเอ๊ะคนนี้ดูเหมือนจะหวังดีแต่ว่าเอ๊ะยังไงอะมันดูแปลกๆอะไรแบบเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่แบบในความสัมพันธ์ของเราอะไม่ว่าจะกับเพื่อนนะคะหรือว่ากับคนที่เราพบเจอในที่ทำงานหรือแม้แต่คู่รักของเราอะถ้ามีอะไรที่มันต้องแบบเอ๊ะอะพอเอ๊ะปุ๊บเนี่ยเริ่มคิดไว้ก่อนเลยว่าเราต้องทบทวนก่อนไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราจะคบหาหรือว่าเป็นเพื่อนกับใครบางทีมันต้องมีพื้นฐานของความสบายใจเนาะไม่ต้องมานั่งแบบแคลงใจกันนะคะ
อืม จริง
แล้วก็ข้อ5ค่ะคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรกับชีวิตหมายถึงไม่มีเป้าหมายหรือไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตนะคะ
อืม ค่ะ
คือมนุษย์เราอะเวลาเราแบบดำเนินชีวิตไปเราต้องมีเป้าหมายเนาะเหมือนเด็กๆอะครูก็มักจะถามเราว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ค่ะ
เห็นไหมพี่นิตามันเป็นคำถามที่แบบครูก็จะให้เราเขียนแบบว่าจินตนาการเนาะว่าในอนาคตอะเราควรจะเป็นยังไงใช่ไหมอย่างอาจารย์เปิ้ลน่ะจะชอบบอกอยู่เสมอว่าอยากเป็นนักข่าวอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบแต่ว่าชีวิตเรามันบางทีมันก็ไม่ได้ไปในทิศทางที่เราตั้งใจอะอยากเป็นนักข่าวนะแต่สุดท้ายไม่ได้ไปเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์เลยอะไปเรียนเป็นภาษาไทยอะ
อืม ค่ะ
นะคะจริงๆก็เป็นความฝันนะแล้วแบบวันก่อนที่มหาวิทยาลัยมีการทำ MOU กับทางช่อง3อะค่ะบริษัท BEC World อะแล้วก็ไปเซ็น
อืม
MOU มาเสร็จสรรพเขาก็มาต่อยอดทำกิจกรรมกันช่วงที่ผ่านมาจะมีเทศกาลเจอะพี่นิตาที่ศาลเจ้าเกียนอันเกงตรง วัดกัลยาณมิตรอะค่ะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะแล้วเขาก็จะล่องเรือไปกิจกรรมในช่วงเทศกาลกินเจนะคะแล้วก็มีพิธีลอยกระทงเจเหมือนลอยแบบเขาเรียกว่าอะไรเราทำบุญให้กับคนไม่มีญาติอะหรือว่า
ค่ะ อืม
ผีหรือว่าคนตายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะลอยกระทงแล้วก็ส่งบุญไปให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นนะคะเขาก็จะล่องเรือไปจากศาลเจ้าเกนอันเกงเนี่ยก็ไปที่ศาลเจ้าโจซือกงที่ตลาดน้อยแล้วก็ไปที่ศาลเจ้ากวนอูที่คลองสานอันนี้เป็นประเพณีแบบของคนแถบนั้นนะคะเป็นกุฎีจีนนะอาจารย์เปิ้ลก็พาเด็กๆคณะตัวเองอะค่ะคณะมนุษย์ไปเป็นพิธีกร
ค่ะ ค่ะ อืม
ร่วมกับทีมงานของทางนิเทศศาสตร์ที่อีกคณะหนึ่งเนี้ยแล้วก็ไปจัดรายการร่วมกับพี่โอ๊คนิธินาถราชนิยมอะค่ะของช่อง 3อะพี่โอ๊คก็ใส่ชุดขาวมาเลยแล้วเราก็มาทำกิจกรรมกันมาฝึกเด็กๆของเราอะค่ะว่าจะถ่ายทำรายการเขาตั้งชื่อรายการว่าทีมพาเที่ยวนะพี่นิตา
อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ออกรายการสดของวันนั้นไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเทปอื่นๆออกทางช่อง3อะค่ะที่พี่โอ๊คเป็นพิธีกรอะ
อืม
ก็ได้เห็นการทำงานของทางทีมงานที่เขาเป็นพวกนักข่าวนักจัดรายการทำรายการแบบเนี้ยเราตื่นเต้นมากเลยอะเหมือนเป็นความใฝ่ฝันของเราอะไรเงี้ยเหมือนอาจารย์เปิ้ลไปดูแลเด็กเนาะดูแลพิธีกร2คนของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยเจ้ามดแดงกับน้องนาเดียนะแต่แบบเหมือนเราได้ทำตามความฝันของเราอะก็ได้ทำบุญด้วย
อืม ดีจังค่ะ
นี่เป็นกิจกรรมที่แฮปปี้มากเลยแบบว่า
อืม
ได้ทำสิ่งที่ชอบอย่างเงี้ยนะเหมือนเป็นเป้าหมายในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยคนทุกคนมีเป้าหมายแต่ถ้าเราเจอคนที่แบบไม่ค่อยคิดอะไรปล่อยชีวิตไปวันๆน่ะมันไม่มีอนาคตพี่นิตา
อืม
เพราะฉะนั้นเราควรจำกัดคนเหล่านี้ในชีวิตของเรานะคะแล้วก็คนที่ชวนทำแต่เรื่องไร้สาระค่ะ
ค่ะ
พวกนี้เราก็ควรจะต้องคิดก่อนอะว่าเอ๊ะเราจะควรจะคบกับเขาดีไหมเพื่อนคนนี้เนี่ยมันชวนไปแต่ไปเล่นอย่างเดียวเลยนะเล่นเกมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าแบบไม่ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ค่ะก็ควรที่จะจำกัดแล้วก็ตัดออกไปในที่สุดเมื่อเราพิจารณาแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อไปคนที่เราควรคบหรือว่าเก็บเอาไว้ค่ะความสัมพันธ์ที่ควรคบอันนี้เป็นเรื่องดีๆนะถ้าเจอคนเหล่านี้ให้รีบเก็บเอาไว้ก่อนนะคะหนึ่งก็คือคนที่สนับสนุนเราไปในทางที่ดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำแต่สิ่งที่ดีบอกสิ่งดีๆอะไรที่เห็นว่าเราทำผิดพลาดไปหรือดูท่าจะไม่ดีก็มาคอยตักเตือนอย่างนี้นะเราควรที่จะคบหาเขาเอาไว้นะคะชวนกันไปทำเรื่องดีๆอ่ะเหมือนเราอย่างเงี้ยพี่นิตาชวนกันทำเรื่องดีๆนะเราก็ควรคบหากันนะคะ
ค่ะ <chuckles>
สองก็คือให้กำลังใจกันทั้งต่อหน้าและลับหลังเนาะต่อหน้าพูดดีกับเราอ่ะก็คือจริงใจกับเราอ่ะไม่ใช่แบบว่าลับหลังก็แบบว่าถือมีดคอยทิ่มแทงอะไรอย่างเงี้ยนะคือคนในสังคมมันมีแบบนี้เยอะนะคะคือต่อหน้าอย่างลับหลังอีกอย่างอ่ะต่อหน้านี่ทำดีดีกับเราจังเลยแต่แบบลับหลังเอ๊ะทำไมถึงไปพูดถึงเราไม่ดีหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันจะมีเหมือนกันนะแล้วก็หลอกซะเนียนเชีย
จริงใจ อือฮึ อืมค่ะ
นะหลายคนอาจจะเคยเจอนะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะเก็บคนที่ดีกับเราทั้งต่อหน้าและลับหลังค่ะ3ก็คือไม่นินทาว่าร้าย
อืม
ถ้าเมื่อไหร่เจอใครที่เอาเราไปพูดไม่ดีเลิกคบได้เลยค่ะก็คือเขาไม่จริงใจกับเราเขาไม่ได้แบบหวังดีกับเราจริงๆนะคะ
อืม
บางคนเนี่ยหลอกเราเนียนมากนะ โอ้มาในคราบของผู้หวังดีค่ะ เป็นปีๆ พี่นิตาจำเปิ้ลเนี่ยเจอมาแล้ว
ค่ะ
เจอมากับตัวเลยนี้บอกได้ว่าเราอะคือปกติในชีวิตจะเป็นคนที่ใครดีด้วยเราก็จะดีอะเหมือนเรามองทุกคนในด้านบวกอยู่ตลอด เราก็จะไม่ค่อยคิดว่าใครจะมาทำร้ายเราเนาะเหมือนมองดีเกินไปอะ
อือ ค่ะ
แต่อยู่มาวันนึงเราได้ค้นพบว่า เอ้า เขาไม่ได้ดีอะสิ่งที่เขาทำมาตลอดหลายๆปีนั้นน่ะ
อืม
มันคือภาพลวง อาจจะอยากได้ผลประโยชน์บางอย่างจากเราอะไรอย่างนี้ หรือถ้าอยู่กับเราแล้วก็แบบเหมือนเราทำแต่สิ่งดีๆอ่ะพี่นิตาด้วยอาชีพการงานหรืออะไรแบบนี้เนาะ มันอาจจะมีผลประโยชน์กับเขาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมอะไรเงี้ย เขาก็จะมาทำดีกับเรา แต่ว่าพอถึงเวลากลายเป็นว่า เอ้า ลับหลังทำร้ายเราซะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเรื่องมันจะเปิดเผย
ไม่มีความลับในโลกอยู่แล้ว
ใช่ แล้วพอมันเปิดเผยเนี่ย เราบางที อ้าว เอ๊ะ เลย เราแบบว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนี่ ทำไมคนนี้เป็นแบบนี้ล่ะ เราก็เห็นเขาดีเนาะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะ มันคือภาพสวยงามที่ฉาบทาเอาไว้ แล้ววันหนึ่งปูนนั้นมันก็แตกลายงา แล้วมันก็เป๊ะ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 ออกไป เราก็เลยเห็นว่าแบบ อ้าว ไม่ได้จริงใจกับเรานี่นา เราก็ตัดเลยสิคะ จะรออะไรใช่ไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมปั้นมาเป็นปีๆ
ใช่ ในขณะที่เราอะจริงใจมาก
อืม
อันนี้ที่เจอกับตัวนะคะ
ค่ะ
สัก2คนได้อ่ะในชีวิตเนาะ ที่เป็นเพื่อน
อืม
เป็นพี่ที่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาในความที่แบบดีมากพี่นิตา ดูแลอาหารการกินเนาะ ไปไหนก็ซื้อของมาฝาก บอกว่าโอ๊ยเรานี่เป็นเพื่อนสนิท เป็นน้องที่รัก เป็นพี่ที่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในความเป็นจริงคือลับหลังก็คือเอาเราไปว่าไม่ดีโดยที่เราไม่รู้ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเรื่องมันก็เปิดเผยเนาะ เราก็ได้รู้ความจริง เราก็เสียใจแป๊บนึงแหละแต่เราก็โอเค
อืม
เราก็ตัดได้
สุดจริงค่ะ
ใช่ 4ก็คือคนที่เราควรเก็บก็คือคนที่พร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราค่ะ
ค่ะ
ทุกๆความสัมพันธ์เลยนะ ทั้งคู่รักทั้งเพื่อน มีทุกข์ก็ทุกข์ไปด้วยกัน คอยแก้ปัญหาให้เรา มีสุขเราก็สนุกสนาน มีความสุขไปด้วยกันนะคะ 5ค่ะ ก็คือคนที่กล้าตักเตือนเราเพื่อให้ไปในทางที่ดีขึ้น คนส่วนใหญ่จะกลัวว่าแบบไม่กล้าเตือน กลัวแบบเดี๋ยวผิดใจ เดี๋ยวโกรธกัน แต่ถ้าเพื่อนที่แบบรักกันจริงๆ เขาต้องเตือน อย่างสมมุติเห็นว่าอย่างเงี้ยมันไม่ดี
ค่ะ
ก็ต้องเตือนละ เธออย่าทำนะ ทำแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คอยดูเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะ ความสัมพันธ์ที่เราควรคบก็คือคนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องระแวง
อืม
ไม่ต้องกังวล ถ้าเมื่อไหร่เราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราต้องระวังไปหมด ไม่สบายใจเลย ไม่กล้าพูดในสิ่งที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นความรู้สึกจากใจจริงๆอ่ะ อันนั้นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีละ ที่เราควรคบละนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็น6ความสัมพันธ์ที่เราควรคบเอาไว้ค่ะ ก็คือสนับสนุนกันไปในทางที่ดี ให้กำลังใจกันทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ ไม่นินทาว่าร้าย ร่วมทุกข์ร่วมสุข กล้าตักเตือนนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจและปลอดภัยค่ะ 6 ความสัมพันธ์นะทั้ง3แบบค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังพบเจอแบบไหนเราก็ใช้วิจารณญาณของเราเนาะ ตัวเราเองอาจจะบอกได้ค่ะว่าอันไหนควรตัด อันไหนควรอยู่ห่างๆ หรืออันไหนควรที่จะเก็บเอาไว้
อืม
ขยายผลต่อไป
แต่อันเนี้ยมันอยู่ที่ประสบการณ์ของเราด้วยนะคะ
แต่อย่าง
ถ้าเป็นสมัยเด็ก ๆ เนี่ย การที่เราเจอแบบเนี้ย เราอาจจะแบบรับมือไม่ทัน หรือแบบเสียใจมาก ๆ อะไร ทำไมเราจริงใจให้ ทำไมถึงแบบนี้ อาจจะตัดได้ยากหน่อย แต่พอเราเติบโตมา เรามีประสบการณ์ในชีวิตเยอะ ๆ รู้อะไรหลาย ๆ อย่างปุ๊บเนี่ย มันก็อาจจะง่ายหน่อยในการตัด หรือว่าบางทีพอด้วยความที่ประสบการณ์เราเยอะ เราก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปมีความสัมพันธ์กับคนเหล่านั้น เหมือนเราจะมองเห็นก่อน หรืออะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ อันนี้คติของอาจารย์เปิ้ลเลยนะ คบเพื่อนน้อยๆ คัดคุณภาพค่ะ วัยนี้แล้วนะ
อืม
เลข4แล้วนะ นี่เพิ่งผ่านวันเกิดอาจารย์เปิ้ลมานะ คือก็เข้าเลข4แล้วเนาะ
ค่ะ
เราก็จะรู้ละ การคบเพื่อนน่ะไม่ต้องมีเพื่อนเยอะหรอกค่ะ เอาน้อยๆ แต่คัดคุณภาพดีกว่า คนที่เราจะพูดคุยด้วยช่วยเหลือเกื้อกูลเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงเลย
แค่นั้นพอ
ของจริงนะคะ เพราะว่าเหมือนพอมาถึงวัยหนึ่งเนาะ ทุกอย่างมันจะมองแบบเข้าใจง่ายอะ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ยังไง แบบไหน อย่างที่บอกเพื่อนไม่ต้องเยอะ ขอที่มีคุณภาพพอนะคะ แล้วพออายุประมาณหนึ่ง
ใช่เพื่อนจริงๆ
เพื่อนจริง ๆ ที่เหลือกับเราก็เยอะ ไม่เยอะจริง ๆ นะอาจารย์
ใช่ค่ะ จะห่างหายไป คือถ้าวัยเราอ่ะ เขาจะหายไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ต่างคนต่างมีชีวิตเนาะ เขาก็ไปคบเพื่อนที่เข้ากับเขาได้ เราก็จะมีเพื่อนที่เข้ากับเราได้ แต่พอสักวัยเลข5เลข6พี่นิตา เพื่อนเหล่านั้นจะล้มหายตายจากนะ
ค่ะ
จริง เหมือนวัยที่มันเพิ่มขึ้นน่ะ อย่างแบบช่วงแบบสมมติเกษียณแล้ว อย่างคุณพ่อคุณแม่อาจารย์เปิ้ล หรืออย่างอาจารย์ผู้ใหญ่ที่รู้จักกันอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเนี่ยนะ ป้าก็จะต้องแบบไปสังสรรค์มีกลุ่มมากมายเลย สังสรรค์ สังสรรค์นี่ต้องรีบสังสรรค์ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนล้มหายตายจากไปแล้วเนี่ย 3-5 คน อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พอฟังคนในวัย 60-70 พูดน่ะ สิ่งที่เขาเรียกว่ามันตัดไปตามธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
ถูกปะ มันเป็นไปตามวาระแห่งชีวิตอะเนาะ
ถูก
มันจะถูกตัดไปแบบตายจากกันน่ะ
อืม
แต่อย่างเราอะ ตอนเนี้ยเรายังเป็นวัยทำงานไง คนที่เราตัดก็อาจจะเป็นคนเหล่านี้ คน toxic ในชีวิต อะไรแบบนี้นะ หรือคนที่เราคบหาแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เราก็ตัดออกไป แต่ละช่วงวัยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเราเด็กกว่านี้เราจะคีปเพื่อนทุกคนเลย เรารักทุกคน
จริง
เพื่อนอย่าจากเราไปไหนนะ
<chuckles>
เรารักเธออะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เรามีเพื่อนมากมาย
อื ม
พอวัย40เริ่มไม่เอาละค่ะ บ๊ายบาย
<chuckles> จะเจ็บมาก และยิ่งถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจปุ๊บเนี่ย พอสมองกับหัวใจไม่ทำงานด้วยกันปุ๊บ ก็จะมีเหมือนที่ข่าวที่ท่านอาจารย์เปิ้ลได้เห็น นะคะ ในโหนกระแส หรือแม้คุณเองก็จะเห็นในชีวิตประจำวันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นธรรมดาของมนุษย์นะ มันเป็นแบบนี้แหละ
แล้วก็ว่ากันไป
จำไว้ ค่ะ หลากหลายเรื่องราวที่มาฝากกันนะคะ แม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าอาจารย์เปิ้ลเห็นแล้วก็รู้สึกสะกิดใจเลยมาสะกิดต่อคุณผู้ฟังในช่วงเวลาของรักภาษาไทยด้วยนะคะ
อาจารย์เปิ้ลอยากจะมาประชาสัมพันธ์รับนักศึกษานะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ตอนนี้เปิดรับสมัครเทอม 1/2567 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่สมุทรปราการเลยค่ะ โดยเฉพาะที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของอาจารย์เปิ้ลนะคะ ก็จะมีสาขาที่พร้อมต้อนรับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นสาขาภาษาไทยของอาจารย์เปิ้ลนะคะ แล้วก็ยังมีภาษาอังกฤษธุรกิจ ภาษาจีนเพื่อการสื่อสารค่ะน้องๆคนไหนที่ชอบทางภาษาก็สามารถมาเรียนด้วยกันได้นะคะ หรือถ้าน้องๆคนไหนสนใจทางด้านศิลปะ เราก็มี2สาขาด้วยกันนะคะ ก็คือสาขาการออกแบบนิเทศศิลป์และดิจิตอล แล้วก็การออกแบบทัศนศิลป์ค่ะ น้องๆคนไหนที่เป็นสายครีเอทีฟนะคะ สายความคิดสร้างสรรค์ ชอบวาดรูป ชอบทำงานศิลปะก็สามารถมาสมัครได้นะคะ ส่วนถ้าน้องๆคนไหนสนใจการรับราชการอย่างรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ อยากจะเป็นอบต.อบจ.หรือทำงานในหน่วยงานของรัฐก็สามารถเลือกเรียนได้ หรือทางสาขานิติศาสตร์ก็มีเปิดเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการค่ะ ส่วนสาขาที่กำลังปรับปรุงหลักสูตรอยู่ เดี๋ยวกำลังจะเปิดรับก็คือสาขานาฏศิลป์และการแสดง แล้วก็สาขาการจัดการชุมชนนะคะ น้องๆสามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ www.dru.ac.th นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่ Facebook ครูโซ่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีก็ได้เช่นกันค่ะ หรือจะโทรมาติดต่อที่อาจารย์เปิ้ลโดยตรงขอคำแนะนำก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0982499751 0982499751 ยินดีต้อนรับน้องๆอยู่นะคะ มาเรียนด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ แล้วก็มาดูว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันอีกนะคะ อย่าลืมนะที่บอกกันไว้นะคะ ฝากแนะนำติชมรายการเข้ามาด้วย อย่างน้อยปีหน้าฟ้าใหม่ถ้ายังได้เจอกันเราจะได้นำมาปรับปรุงนะคะ ให้ตรงกับความต้องการของคุณผู้ฟังมากที่สุดนะคะ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รสรินทร์ ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี